สวัสดีพี่น้อง จะไปบ้านน้องขวัญไปกินเมี่ยงปลา ตอนแรกสิเฮ็ดก๋วยจั๊บก็เลยมาเอาเส้น เส้นใหญ่เส้นบุกนะคะ เนี่ย เราจะกินก๋วยจั๊บ หรือเราจะกินกินก๋วยจั๊บดีกว่า เอาเส้นก๋วยจั๊บไปแล้ว ว้ายวัดเล่นงาน เฮ้ย <laughs> ทอหมด อันนี้เส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ อันนี้แพร่ร่อนสองหน่วย แล้วก็จะเอา måste ta dricka också fruktdricka อันนี้น้ำผักผลไม้ปั่นนะคะไปบ้านน้องขวัญ เมื่อเช้ากิน ข้าว ข้าวบุก พอฟิมอ่ะ กินข้าวกับข้าวบุกหุงใส่ไข่กับข้าวโอ๊ตนะคะ เก็บค่ะ เรามีเมนูแล้ว เราก็จะไป บ้านน้องขวัญน้องขวัญกำลังจะมาหลับนะคะ เก็บของใส่กระเป๋าก่อน น้องขวัญมาป้ามานอนเป็นเพื่อนหนูเลย หนูหยุดถึงวันจันทร์ว่าซั่น โอ้ย ไม่ไปมึงบอกช้าเออเก็บยาเก็บเสื้อผ้ามาบอมื้อหน้าจะสิไปนอนนะ แม่มึงก็อยู่อยู่มึงก็ยังเอิ้นหาป้าเนาะซั่น ไปเฮา อาหาร พร้อมเดินทาง เอามาวางไว้นี่ก่อนพี่น้องมันสิลืม สิไปใส่เสื้อกันหนาวก่อนเขามาแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนั้นมันจมอยากกินปอเปี๊ยะแม่น้อยเฮ็ดไว้ ปอเปี๊ยะบ่ได้ใส่หมูถ้ามันอยากใส่หมูค่อยเอาหมูบ้านแม่มันใส่หมูบดเนาะค่ะ แม่น้อยเฮ็ดใส่ไว้แล้วเหลือจากมื้อนั้นแม่น้อยกิน แล้วก็สิมีแผ่นปอเปี๊ยะเอาไปนำ มันคิดอยาก เพราะว่าแม่น้อยบ่กินบ่ได้มีเนื้อหมูใส่มื้อนั้นแม่น้อยกินแบบสุขภาพเนาะ เก็บใส่ถุงก่อน
กูเปิดประตูเดี๋ยวเขาก็เคลียร์
ลวกข้าวปุ้นแล้ว กูนี่แหละเปิดมันบ่กล้าด่ากูดอก
ตาตา เคลียร์
อบป่าสามตัว อาหารสำรองปอเปี๊ยะ
เออ
น้ำจิ้มแม่พินเฮ็ดแซ่บพี่น้อง
เปิดม่วนปิดมันเปิด
เอาแลดิสมันออกแล้วเหรอ บ้า เออที่ว่าอุทกภัยน่ะบ่ เด้อมาเด้อคันสิกิน
เอาเพราะเราปิดแล้วสิ
โอ้ เออ
เมื่อกี้นี่มันมันมันบ่อนั่นนะ
ในไอของเก่าในหม้ออบนำเด้ เนี่ย ปลาทูยักษ์ค่ะแม่พินซื้อมาปลาทูยักษ์ค่ะปลาทูยักษ์ ผักก็เห็นเห็นแม่พินเพิ่นกินพริกสดค่ะพี่น้องเอาพริกอันหน่วยใหญ่กับอิหยังก็
พักตรงไหน พริกหวาน
แลดีดแลดีดแลดีดกับพริกหวาน ก็บ่ได้ ถ่ายกันกินให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าจะกินแบบสังสรรค์เฮฮากันนิดหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ
หก
อิ่มแล้วก็มานอนเบิ่งหนังฟังเพลงอยู่ห้องบ้านแม่พินค่ะ
เจ็ด
แต่ว่าห้องแม่พินนี่โคตรตะละหนาว นางกำลังจ่ายค่ายา
แปดสอง แปด สอง
ช่วงนี้แม่พินไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ
เจ็ด ห้า
โอ๊ะไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ กลับมาเรียนหนังสือนะคะ ขณะนี้นางเป็นนักเรียนเหมือนแม่ใหญ่น้อยแล้วจ้า จ่ายได้ยัง
ฉันบอกหมายเลขเจ้าไม่ถูกต้อง
อืม
นี่ยังวะ
สิวกับตะโปดเนี่ยขึ้นมุมนี่
แล้วจ่ายกูไป จ่ายตรงไหนวะ
มาขึ้นมุมนี่ บ่หายจักเทื่อ ควักเก็ดแล้วก็ขึ้นใหม่อยู่หม้องเก่านี่แหละพี่น้อง ยังฮักและคิดฮอดคือเก่าเด้อจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ